Burn it down.
เฮ้ยสัตว์บูลลี่
มีอะไรติดอยู่ที่หน้าป่ะครับ
อะไรล่ะถ้าไม่ไม่มีหรอ
ไม่ใช่แมน น่ารักอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวว่าโฟกัสเกมน้อง
Control.
Hello, motherfucker.
พอทูเย็นแร่เฮ้ยผมดูกลางอยู่
Oh shit. Here we go again.
เอ้ยทะลุมาอีกเรายังไม่ชนะสักวินเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
กลางสองตัวทีมใกล้ตัวหนึ่ง
Hello.
มือสั่นหมดแล้วอะ
เอาแล้ว
มือสั่นหมดแล้วจับเมาส์แล้วเหมือนไม่ใช่เมาส์กูเลยนะปวดไปหมดโอ้โหพี่
ต้องไปเกี่ยวอ่ะต้องไปเกี่ยวอ่ะเฮีย
พี่หักท้องกับเป้าแม่งไม่จับเลย
ไม่จับเหมือนกันเลยพอกันเลย
เฮียมันอยู่ขวากูยิงซ้าย
One going city. City K O.
Request the door.
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ามันไม่โดนได้ไงอะเจ็ดวันเฮปปี้เฮ้ยอะไรอะผมยิงไม่โดนมันได้ไงวะมันอยู่ตรงหน้าทำไมมันยิงโดนผมมันยิงไม่ตายวะเหี้ยเกิดว่าอะไรขึ้นบนโลกใบนี้วะเนี่ยมันยิงอยู่แค่หน้าสโมคทำไมกูยิงมันไม่ตายวะ
น้ำน้ำหลบน้ำไปบีเลยไอ้น้ำไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรโคตรสว่างขยะสะดุดเลยโอ้
ไม่กวนตีมันตะเกียมันตายหนึ่งแชมเบอร์ตาย
เออกูนี่แหละแชมเบอร์โชคดีนะกูพีไปเอาอีกหนึ่งโอ้โคตรสว่างขยะสะดุดเลย
เฮ้ยกูมีตีด้วยใครจะวะโอ้ยเบสกูตายละตู้แล้วตู้แล้วกัน
แชมเบอร์บีมิน
เชื่อว่าจะไม่เอาจริงอีกแล้วบอกว่าอย่าเอาจริงไงลูกเดี๋ยวอีฟันไม่สนุกโถตายแล้วกัน
One enemy remaining.
Last บีมิน
โอ้โหทีเบตโถเผื่อเอาจริงอีกแล้ว บอกกี่ครั้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยบอกผมด่าหลายทีแล้วว่าอย่าเผลอยิงเยอะเดี๋ยวเขาตกใจกันแต่มันก็ มันห้ามไม่ได้จริงแบบมันกดมันกดไว้ไม่อยู่จริงพลังที่มีอยู่ในตัวมันเอ่อล้นออกมาแบบ ผมพยายามเลยด้วยแต่แบบ บรรพบุรุษที่เขามอบพลังให้ผมมันกดไม่อยู่จริงอะแบบ เชี่ยพลังที่อยู่ภายในจิตใจมันเผลอพุ่งออกมาว่ะเฮ้ยเท่าทีดูการ์ตูนเยอะไปหน่อย
ถอยตัวไม่สวยละ
วิ่งยับวิ่งยับวิ่งยับ
ถอยแล้วพี่
เดนเจอร์เดนเจอร์ เฮ้ยอันตี XERXIA
กูอะไรตีกู กูอะไรตีกูสัตว์ อย่าเอาอันตีพี่มาใช้กับสแกรี่ใช่ปะ กูจะไปเป่าหน้าให้ อยากอยากอยาก
เจ็บคอจัง หมีจะเลิกตะโกนแล้วหมีมาดิ มาดิมาดิมาดิ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
มาดิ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 ออกมาดิ ออกมา
ฮอฮอ
Hello.
ดูดูดู
โอ้ยลักกี้เว้ยเขาดวงเลยเว้ย หมีจะเลิกตะโกนแล้วหมี
มีดในเกมที่อากูลใหญ่จังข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 จังคะ
ออกตกแล้วว่ะ มันขอสกินสับมันดิ เอามึงไม่สับมันนะมึงไปไหนอะมึงสับมันดิ มึงมึงมันมันถือมีดผ่านใครวะ
You out, you out. Nice.
Uh, one more yellow, yellow. Out, out. No, no, no. Okay.
เราวนมาแล้วตากูดี ไม่เป็นไรหมี แค่พี่ยิงพลาดนิดเดียวเอง ไอ้เหี้ยอะไรวะน้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้ยังไง I'm so sorry man เราวนมาแล้วตากูดี
เดี๋ยวสกายอยู่รองหน้าเลยรอแฟด
เดินหันหลังได้ปะ หันหลังหันหลังเดินไปเลยเออ หันหน้าหันหน้าโอ๊ย
เขาจ้องจะเล่นคุณ
โทษเลยบอส
ลองนะเพื่อน
ครับ บีเมนครับ
พี่ไหม โอ้ยชิบหายละ โอ้ยมึงเลื้อยไปไหนของมึงเนี่ยโอ้ย
Why call you that?
You have nine, you have question.
เราต้องไม่หัวเราะเราต้องไม่หัว
If they come
I break that, break everything. เฮ้ยพ่อมึงอะ What the fuck is going on?
My bad, my bad, bro. Oh my god.
You have nine, you have question.
เราต้องไม่หัวเราะเราต้องไม่หัวเราะ
If they
มัน
ซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนตัวก่อนซ่อนตัวก่อนหากูเจอเปล่าหากูเจอเปล่าเฟกดิเฟกดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วไอ้สัตว์ปืนปืน ปืน วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
ได้เวลาฮีโร่รอดได้ไงอ่ะ
รอดดีเฮียสโมกสามชั้นไอ้สัตว์ มันมาแล้วมันกลับมามันกลับมาเลี้ยงหัวเลย
ไอ้เอ้ยอะไรวะน่ะ
น้องกูไม่เคยแพ้ใคร
Camera taken out.
พี่ น้องกูไม่เคยแพ้ใคร
ได้เวลาฮีโร่
มึงใครเนี่ย
โอ้ย ไม่แม็ก sorry I'm noob โอ้
หลังวอ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไปเว้นไหมไปเอไหม มันวาร์ปว่ะกลับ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  มันวาร์ปกลับไปไหนอ่ะ อ๋อเพื่อนวาร์ปเหรอโทษ
ทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งคู่
ไอ้เอ้ยอะไรวะน่ะ
บอทอะแม่ง เขายิงไม่ได้แล้วเขาอยู่ในรูมันเยอะแค่สองตัว
Player standing.
อยู่เนี่ย
ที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 
One enemy remaining. One enemy remaining. Spike down A. One enemy remaining.
โอ้ย เดีย โอ้แต่มันไม่ทันนะดิ
โดนไฟตาย
Shot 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 shot.
โอ้
ตูมิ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 
โอ้ย เจอกูไปดิ เฮ้อ
มัน โอ้ยสองตัวเลย
โอ้
One enemy.
Remaining.
Yeah man, let's go bro.
Two นะ two kitchen.
One enemy remaining.
มิดมิดเลย
ไม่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 
อย่าแพ้นะขอร้อง
Player standing.
เรา
Spike
ลงไปสามแล้ว
B.
My quiver is never full.
You have Lanoi, you have fishing.
เราต้อง ไม่หัวร้อนเราต้องไม่หัวร้อนขอให้มีคนรักเยอะๆเป็นที่รักเยอะๆมีคนเอ็นดูหนูเยอะๆนะครับคิดอยากทำอะไรก็ขอให้สมหวังตั้งใจเรียนนะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขครับผมเพียงพุ่งพัง
If they